สวัสดีครับจันจานะครับ ดูโจทย์ข้อสุดท้ายของโมเมนต์แรงคู่ควบกัน ตัวนี้ก็เป็นโมเมนต์แรงคู่ควบสามมิติแบบ เต็มตัวนะครับ อ่ะลองดูนะ รูปเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห คราวนี้มาอลังการเลยเป็นท่อ แล้วก็มีวาล์วอยู่สองสามตัวนะครับสองตัว มีวาล์วตัวหนึ่งหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นแกน x y z เป็นท่อนะ แล้วก็ มีมือกระทำตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ระยะห่าง ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้วาล์วตัวบนเนี่ยมีมือกระทำอยู่ที่ ซี ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตัน ระยะห่าง ศูนย์จุดสาม นะ แล้วตัวนี้เอียงๆอยู่ทำมุม สามสี่ห้า อยู่นะครับ เขาให้บอกว่าให้สร้างโมเมนต์ replace ก็คือเหมือนการสร้างนะครับ ให้ ให้หาโมเมนต์คู่ควบลับอะครับ เอาง่ายๆ เออ two couple ก็คือมี couple ตัวแรกตัวนี้ couple ตัวสองตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ให้หา resultant couple moment ก็คือหาโมเมนต์คู่ควบลับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาโมเมนต์คู่ควบตรงนี้ เราต้องหาโมเมนต์คู่ควบตรงนี้นะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาเฉลยเอาไว้แบบสองวิธี วิธีแรกก็ เออเขาเฉลยไว้วิธีเดียวนะครับ วิธีการหาโมเมนต์ตัวแรกมันง่าย เพราะว่ามันตรงไปตรงมา มันอยู่บนแกน x นะครับ แต่โมเมนต์ตัวที่สองเนี่ยเขาใช้วิธีการสร้างเวกเตอร์ เดี๋ยวอาจารย์จะใช้วิธีที่ง่ายๆแล้วกันนะครับ ค่อยๆดูทีละอัน เอาละดูรูปก่อน รูปวาดเอาไว้ให้ละ รูปหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูง่ายๆอย่างนี้ว่าเรามีแรงคู่ควบตัวแรกนะอาจารย์ใช้เป็นโมเมนต์ตัวที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ตามหนังสือเลย นั้นจะเห็นว่า แรงคู่ควบตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ทิศตรงข้ามกัน ขนานกันนะ มันจะทำให้เกิดโมเมนต์คู่ควบครับ ทิศของโมเมนต์คู่ควบก็คือตามทิศของแรง อย่างนี้จันหมุนให้ดูท่านี้ ดังนั้น ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า ทิศของโมเมนต์ไปทิศไหนเราหมุนมือชึบเราจะรู้ทันทีว่าทิศของโมเมนต์เนี่ยพุ่งออกอย่างนี้ โมเมนต์หนึ่ง เห็นไหม ตามแกน x โอเค ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถัดไป ตัวนี้โมเมนต์สองเว้ย เหมือนเดิม หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไว้เท่ากัน ทิศทางตรงกันข้ามกัน ขนานกัน มันจะทำให้เกิด โมเมนต์คู่ควบทันทีนะครับ ทิศของโมเมนต์คู่ควบก็จะเป็นตามทิศของแรงอย่างนี้ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าทิศของมันชี้ทิศไหนก็หมุนมือจึ๊บ มันก็จะชี้นิ้วโป้งไปทางข้างบน งั้นทิศของโมเมนต์ตัวนี้จะวิ่งอย่างนี้ โมเมนต์สอง อ่ะฮะ จะวิ่งเฉียงเฉียง เอาละ ใจเย็นๆ ง่ายๆนะครับ เรารู้ว่าขนาดของโมเมนต์หนึ่งเนี่ย ขนาดนะ ตัวนี้สเกลานะครับ จะเท่ากับแรงคูณระยะตั้งฉากไว้ แรงของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณระยะตั้งฉากคือระยะชุดนี้ในหนังสือบอกว่าคือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ดังนั้นขนาดเนี่ยเราจะคำนวณออกมาได้ทันทีเลยคือ หกสิบ นิวตันเมตร โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างตัวเนี้ย ขึ้นมาให้กลายเป็นเวกเตอร์ มันก็คือการเอาขนาดแล้วคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของมันครับ เออ ซึ่งเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ง่าย เพราะว่าเรารู้ว่าโมเมนต์หนึ่งเนี่ยมันวิ่งไปในตามแกนบวก x ดังนั้นตัวเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น หกสิบ แล้วก็ i เพราะ i คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตามแกน x ไง เราได้มาละตัวแรก โมเมนต์ตัวที่หนึ่ง ตามหนังสือเลย เป๊ะๆ ง่ายมากตัวนี้ คราวนี้ดูตัวที่สองนะครับ วิธีการที่ง่ายก็คือ เราหาขนาดของโมเมนต์สอง ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นสเกลาร์ จะเท่ากับแรงคูณระยะตั้งฉาก แรงของเราเนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะตั้งฉากของเราคือระยะชุดนี้ ระยะห่าง ซึ่งโจทย์บอกมาคือ ศูนย์จุดสาม เออ ดังนั้นเนี่ยจะได้ตัวนี้มาก่อนเลยนะฮะ กดเครื่องคิดเลขก่อนเว้ย เครื่องคิดเลขก็ไม่มีนะ ใช้คอมเอา ห่วยมากเลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณ ศูนย์จุดสาม สามสิบเจ็ดจุดห้า นิวตันเมตรเว้ย อันนี้คือขนาด ทีนี้ ถ้าเกิดเราต้องการสร้างโมเมนต์ตัวสองชุดนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องเอาขนาดของมัน แล้วคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเว้ย เออ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวเนี้ยก็คือจะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ตามโมเมนต์นะ อ่า วิธีการหามัน ไม่ยากนะครับ คือเราต้องดูทิศของสามมิติให้ออก ตัวเนี้ยมันขึ้นแกนเป็นสามมิติปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเรามองจากด้าน x เข้าไปนะ อาจารย์ให้ดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากด้าน x ด้านหน้าเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ย คือรูปอย่างนี้ y แล้วก็ z อ่ะฮะ x ก็พุ่งเข้าหน้าเราอยู่ตอนนี้ ไอ้ท่อบ้าชุดนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปอย่างนี้ จืบจืบจืบ จืบจืบจืบอย่างนี้ อ่ะฮะ แล้วไอ้ตรง ไอ้ตรงเส้นสีม่วงนะครับ มันก็คือทำมุมอย่างนี้ นี่คือทิศของโมเมนต์สอง โอเคนะ แล้วมุมตรงนี้ก็คือ สาม สี่ ห้า โอเค ดังนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้หายังไงเนี่ย เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้นะ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ มันอยู่บนแกน z ใช่ไหม เอ้ย มันอยู่บนแกน y แกน z นะ ดังนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยชุดนี้ก็คือ ศูนย์ i บวก สาม j บวก สี่ k แล้วจับหารด้วยขนาดของมันครับ ซึ่งมันคือ ห้า ครับ นั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวเนี้ยก็จะได้ละ ว่ามันคือ ศูนย์ i บวก สามส่วน ห้า j บวก สี่ส่วน ห้า k ครับ โอเค เราก็เอาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยชุดเนี้ย เอาไปใส่ตัวบน ก็เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วคูณด้วย ศูนย์ i บวก สามส่วน ห้า j บวก สี่ส่วน ห้า k เสร็จปุ๊บนะ คำนวณเข้าสูตรมาป้งปั้งก็จะได้ทันทีนะครับ ศูนย์ i บวก ยี่สิบสองจุดห้า j บวก สามสิบ k โมเมนต์สอง โอเค แล้วถ้าเกิดเราต้องการหาซิกมาโมเมนต์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือการเอาโมเมนต์หนึ่งมาบวกกับโมเมนต์สองครับ บวกกันแบบเวกเตอร์ ดังนั้นสิ่งที่จะได้ก็คือตัวนี้มันมีแค่ i ตัวเดียวไง แล้วก็ i มาบวกกับตัวนี้ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น หกสิบ i บวก jk ก็ออกมาจากตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า j บวก สามสิบ k ครับ ซิกมาโมเมนต์ตอบครับ เสร็จ อ่ะ นี่คือวิธีการที่แบบง่ายๆก็คือ เราดู unit vector ให้ออกว่า unit vector มันต้องเท่าเท่านี้แหละ มันชี้ทิศนี้อยู่นะครับ อ่า หรือไม่ในหนังสือเขาใช้วิธีอะไร ในหนังสือเขาใช้วิธีการนี้เว้ย สร้างเวกเตอร์ f ขึ้นมาให้กลายเป็นตัวเวกเตอร์ j กับ k แล้วก็สร้างอยู่ตัวเวกเตอร์ position ชุดนี้ขึ้นมา แล้วก็จับมา cross กัน ท้ายที่สุดก็จะได้คำตอบแบบเดียวกันนะครับ แล้วค่อยจับมารวมกันกับเวกเตอร์หนึ่ง เออจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจันเป็นจันก็ใช้วิธีง่ายแหละ ก็ใช้วิธีนี้ก็ง่ายดี ยากอย่างเดียวคือการสร้าง unit vector ชุดนี้ครับ เออแต่ถ้าเกิดทำพวกเวกเตอร์ทำ force vector อะไรมาเยอะๆทำโจทย์เยอะๆ มันจะสร้างตัวนี้ไม่ยากหรอก เพราะว่ามันก็เป็นแค่การดูมุมดูอะไรเฉยๆเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่คือทั้งหมดของตัว couple จนว่านะ โจทย์ที่เป็นตัว moment of couple อ่ะ part ที่เป็นสองมิติไม่ยากหรอก แต่ว่าพอเป็น part สามมิติเราจะเริ่มไม่ชิน เพราะว่ามันต้องมองรูปให้ออกครับ มันมองรูปในมุมสามมิติให้ออก ข้อเสียหรือว่าไม่ใช่ข้อเสียดีกว่านะ อ่า ง่ายๆก็คือ เราไม่ได้เรียน drawing มา คุณไม่ได้เรียน drawing มา ดังนั้นเนี่ย นักศึกษาก็จะแบบดูมุมแบบดูรูปแบบสามมิติไม่ออกแหละ เออ ประมาณนั้นก็ลองดูทำโจทย์เยอะๆนะครับ น่าจะพอช่วยได้ ไปแล้วครับ